สวัสดีบัตรเมลบาปูนกรุ๊ปกรุ๊ปคเนบัตรตอนนี้กันนพมาบัตรเจเดียนายโอนเซากราวบุรีรัมย์บัตรเงินก็บานกรอบมือเสราตะปีปรึกบัตรมือน้ำค้างแต่น้ำค้างก็มันมาเสบลาบัตรมันมาเธออ้อยเสราเอ่อเสริมตึกเสริมมวยบัตรเพราะว่าปียมมันมันมาเพลงมันมาเสริมเมียนหมอกเนาะงั้นนี่ก็คือวันที่มัดจะเก็บเกี่ยวเออเก็บเกี่ยว <laughs> อ่าเก็บให้บัตรเมลปูนนะเก็บเพื่อที่จะ อ่านี่บัตรเสราบัตรก็ถึงฤดูที่ ผมจะเก็บแล้วนะครับผมวันนี้จะเก็บเข้าบ้านแล้วนะครับผมก็ตากเป็นเวลาสามวันแล้วนะครับผมก็สำหรับไม่เอาทันใดนะครับที่อยากจะจองบ้านเสราบ้านก็ทำไมบัตรก็ เสราก็ลวกก็ก็ลวกบัตรก็สามารถอ่า อันนี้บ้านบัตรสามารถ จองหรือ คอมเมนต์ตุบัตรนี่ปีปีไงใบไงจะบัตรเอามืออันนี้คืออันนี้ของมาด้วยบัตรปีปีเรียนนี่ปีเรียนทมบัตรนี่ก็ น้องน้ำเดิมมือบานเตตีบัตรก็สำหรับรนาที่จองลงหุ่ม ก็ทำไมบัตรสามารถ อ่าคอมเมนต์ตุกบัตรเต็กมาหนอกทักโตรุยเตรนงโยบลาบลาก็ บานในเด้อบัตรอันนี้ที่มาแง่เจ็ดบัตรนี่ ใบแง่ทมบัตรนี่ นี่อันนี้คนเอา คือกำลังหาเลยบัตรก็ตอนนี้อยู่ในกระบวนการของการตากนะครับผมวันนี้แดดสุดท้ายนะครับผมก็ดูครับ แดดสุดท้ายก็น่าจะมีแดดอยู่แล้วแหละนะครับผมก็ บ่ายก็จะทำการเก็บเลยนะครับผมเพราะว่ากลัวฝนนะครับผมที่ยิงข้าวมันน่าจะเก็บได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละพอดีเมื่อวานเก็บหลายเจ้าครับดูครับ ของพี่เลิศนะครับผมแล้วก็ของไอ้ วงล้วนนะครับผมแล้วก็ของ อ่าพี่ละเมียดตรงโน้นอีกครับสามเจ้าทำเมื่อวานไม่ไหวนะครับจะเก็บของผมด้วยก็คงจะเสร็จสามสี่ห้าทุ่มนู่นแหละนะครับผมก็เลยวันนี้จะเก็บของผมนะครับผมเพื่อที่จะนำไปเก็บไว้ที่บ้านนะครับผมจะได้สีส่งนะครับขอบคุณไปยัง เอฟ ซี เด้อนะที่สั่งกอบัตรจองบานกอมัด จัดโอยเฮยบัตรจัดโอยเฮยนะก็หลังจากนี้เสร็จสีเสร็จก็ประมาณอีก สองถึงสาม วันนู่นแหละนะครับผมรอให้ข้าว สีเสร็จนะครับทำการ สีเสร็จผมก็จะจัดส่งเลยนะครับผมไม่มีการกักเอาไว้นะครับผมก็ รูปแบบการสั่งจองคอมเมนต์ไว้แล้วผมจะส่งข้อความไปหานะครับกิโลเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ที่แน่ๆคือราคาแบ่งปันแน่นอนนะครับผมราคาใหม่แน่นอนนะครับราคาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้กินได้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 กินได้ทานกันแน่นอนนะครับผมก็ใครอยากกินข้าวใหม่นะจะสั่งห้าโลสิบโลยี่สิบโลก็ได้นะครับผมตอนนี้ก็เมื่อวานก็มียอดสั่งเพิ่มอีกพี่ๆนะครับอีกสามท่านสี่ท่านด้วยกันนะครับบอกว่าอานายโอนอยากทานข้าวใหม่ของพี่เอาสิบโลเด้อส่งที่อยู่มาพร้อม <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ ช่วยกันนะครับผมก็ข้าวก็ไม่ได้เก็บไว้เยอะนะครับผมก็อยากจะ ขายให้ เอฟ ซี ได้สั่งได้ซื้อได้กินข้าวใหม่กันนะครับผมจากนาของผมเองนี่แหละนะครับผมอยากจะกินข้าวใหม่หรืออยากจะสั่งสิบโลยี่สิบโลห้าโลก็สั่งมาได้นะครับผมก็เดี๋ยวจะจัดส่งวันที่ผมจะจัดส่งนะครับผมจะโทรสอบถามอีกรอบหนึ่งนะครับผมเพื่อที่จะ โอนนะครับแล้วก็ผมจะได้เสียค่าจัดส่งไปด้วยเลยนะครับผมก็ ฟรีครับส่งฟรีนะครับรายละเอียดอยู่ในข้อความเลยนะครับใครที่จะอยากจะได้ข้าวนะครับผมก็ สั่งได้นะครับสั่งได้นะครับเดี๋ยวก็จะมีขายใน Shopee ด้วยนะครับผมก็จะเอาไปขายใน Shopee เอาไว้นะครับชื่อร้านว่า เจ ดี โอน นะครับผมใครอยากจะ สั่งข้าวสารนะครับหรือข้าวใหม่นะครับไปสั่งกันได้เลยนะครับผมอ่ะโอเคครับแมววูนไว้เจอกันในคลิปต่อไปวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวีดัสครับบ๊ายบาย ฝากด้วยนะครับผม